ฉีดยาป้องกันกีกี้คืออะไรวะ ฉีดยาป้องกันกีกี้ <coughs> ได้ป่าวะ รถวิ่งแค่นี้เหรอวะ มันรู้ตัวไหมเนี่ยว่ารถมันแรงหรือว่ากูมองไม่เห็นมันวะ อ๋อผมต้องเป็นคนขับก่อนโอเคลืมไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวนั่งอยู่ในรถกับมันก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอมันลงก่อน ลงสีสัตว์ กูต้องรอมันทำงานเสร็จเหรอวะ ไอ้เหี้ยนี้มาส่งทำงานชัวร์ ลงรถแล้วก็ล็อกรถ อ่าเอารอมันทำงานก่อนก็ได้ น่าจะไม่นาน ไอ้แป๊บ
ลุง
โทรเรียกไอ้เบสวันเจอกันที่กลาดดิ
ครับ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สองร้อยกว่า มันรู้ตัวไหมเนี่ยว่ารถมันแรงขนาดนี้เนี่ย สี่ร้อย มันรู้ตัวไหมวะว่ารถมันเบอร์ รู้ตัวไหมวะว่ารถมันแรงอ่ะ
พี่เว็บถึงแล้วพี่ ได้ครับได้ครับ
อะไรนะลุงลุง อ๋อลุงลุงจะเอาโค้ดบวกเฉยๆเหรอ โอเคพี่ ไม่ดีรถแรงยังวะ
มันแรงมากเลยแหละ ไม่โคตรแรงเลยเลย มารีมาเหรอผมยุ่นหนึ่งจุดศูนย์นะดิ มันรู้ไหมเนี่ยว่ารถมันโคตรแรงเลยเหี้ยตอนเนี้ย ห้าร้อยแล้วเนี่ย รถวิ่งห้าร้อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย รถไม่ได้ครับผมต้องเป็นคนขับ
อะไรอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรอ่ะ
<laughs> กำลังงงกับตัวเอง <laughs> กำลังงงกับรถตัวเอง ไอ้เหี้ยนี่กลับไปทำงานเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยของเท่อะ มีเมนูอะไรบ้างวะเนี่ย สิงร่างฟ้าผ่าเสกให้เป็นส่งระเบิดให้ก๊อปปี้ตัวทำให้ขาอ่อนทำให้เด้า ยีกี้ชุบชีวิตไปหา ถ้าผมไปหานี่เป็นไงวะลองเลย ถ้าไปไม่ได้ ต้องลงจากรถก่อน ก๊อปปี้ตัวฟ้าผ่า ผีไม่มีเว้ยผีมันจะเป็นหน้ากากอีกอันหนึ่งนะ ผมจำไม่ผิดอ่ะ ผีจะเป็นหน้ากากอีกอันหนึ่งอะ ที่มันเลขอะไรวะลืมวะ สองเจ็ดป่ะวะ สองเจ็ดเก้า ไม่เหมือนเมนูมันไม่มันไม่ไอ้นี่แล้วอะเมนูมันไม่ได้ทำงานแล้วเว้ย เมนูเขาน่าจะออกไปแล้วอะ อุ้ยเสกให้เป็นก็ไม่ได้แล้วอะ ไอ้แค่เสกให้เป็นก็ไม่ได้แล้วอะ ไม่ได้แล้วเว้ย ไม่ได้ละ <coughs> ไอ้เหี้ยไปหาก็ไม่ได้ละ ไม่บักครับเมนูแอดมินมันมันน่าจะไม่มีคนใช้แล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้เอามาแกล้งคนนานจัด มันก็เลยไอ้นี่ เหี้ยสิงร่างได้สัตว์เย็ดแม่เอ้ยชิบหายแล้วกูไปสิงใครวะเนี่ย เออด้วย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  ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายเปล่าวะ ผู้ชาย คนไม่สังเกตหรอประตูอีกฝั่งไม่มันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ครับผมเคยเป็นอยู่ประตูอีกฝั่งหนึ่งเปิด <coughs> เปิดอ่ะเป็นบ่อยอยู่ ผมไม่สนใจหรอก แน่นะว่าชาย น่าจะชายดิ ชื่อมันอ่านว่าอะไรวะกูอ่านไม่ออกอ่ะ น่าจะชายดิ โอ้ยเฮียเป็นลม อาหารหมดไอสัตว์ ชายมันแต่งตัวเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นผู้หญิงไงผู้ชาย
โหลลุง
ว่าไงเซิร์ก
โหลลุงเออเมื่อกี้ผมจะโทรบอกว่าเฮียจุกโดนใบแดงแต่ผมเจรจาให้มันแล้วมันเหลือใบส้ม
ใช่เหรอไปทำเชี่ยอะไร
มันเออมันมันไปปล้นเขาแล้วมันไปทำความผิดแบบเดียวกันสามรอบก็คือส้มส้มส้มเลย แต่
ใช่เหรอ
มันเดียวมันจัดสามใบอ่ะสามใบส้มอ่ะมันมัน
อ้าวแล้วมันแล้วมันไปทำแล้วทำไมอ่ะมันไม่อ่านกฎดีๆอ่ะ
มัน มันมันบอกมันบอกมันบอกเราแล้วเมื่อวานมันก็บอกเราอยู่ว่ามันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการอ่านกฎมาแล้วนี่อะเชี่ยวชาญปะล่ะมันสามใบส้มเดี๋ยวมันอ่านกฎมามันบอก แต่ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วผมมาไอ้นี่มันมาขอโทษคู่กรณีได้คนหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเค
ทำไมมันไปปล้นที่อะไรเสียงใบชิบหายเลย
เออลุงมาคุยกับผมหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยอะไรของมันไปแล้ว
มันจะทิ้งลุงแล้วเนี่ยมันจะทิ้งลุงไปเบื้องหลังแล้วเนี่ย
มึงบอกมันดูดีๆก่อนทำอะไรอ่ะ
เออ เออ
เฮ้ยของมึงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไอ้หนุ่ม ขอบคุณ subscribe นะครับ
สองเดือนแล้วครับลุงงง
ตีตีมเหรอแล้วตีมอยู่กับเอ็กวะไอ้เหี้ยนะ เฮ้ยพูดได้คนที่ดีว่ะ